เอาอีหลีเด้พี่น้อง อืม Yaya คิดเรื่องอายุ เรื่องเฒ่าเรื่องแก่ อืม ปีนี้สี่สิบแปด อีกสองปีก็ห้าสิบ มีความรู้สึกบ่ชอบบ่มัก กำลังสิย่างเข้าเลขห้า อืม อีหลี จิตใจมีความรู้สึกว่าบ่ บ่ทันอยากรับนะ อืม ช่วงที่สิบปีที่แล้วก็คิดว่า โอ๊ย สิเข้าเลขสี่แล้วบ่มักเฒ่า อืม สิบปีผ่านไปผ่านมา บัดทีนี้สิมาจ่มว่าสิเข้าเลขห้าแล้ว อืม คนมีอายุห้าสิบขึ้นไปนี่คือ คือคนเริ่มเฒ่าเริ่มแก่ คนอายุหกสิบขึ้นไปนี่ก็คือคนเฒ่าแล้วแก่แล้ว คนที่มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปคือแก่คักแล้ว อืม หรือว่าแก่ชราคักแล้ว คนที่แปดสิบปีขึ้นไปคือแบบง่อมแล้ว อืม อันนี้ฉันคิดแบบนี้นะ อืม ซึ่งตัวเองอ่ะ อีกสองปีจะเข้าเลขห้า จะได้ขึ้นจะ จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนเริ่มเฒ่าเริ่มแก่ อืม <laughs> จิตใจยัง ยังบ่พร้อมแหม เข้าใจบ่ อืม บ่ทันอยากเฒ่าแหม อืม แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ แก้ไขหยังบ่ได้เลย มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ อืม สิ่งที่สิเฮ็ดให้บ่คิด บ่กังวล บ่จิตตกก็คือมีเรื่องเดียวเลยคือ หยุดคิด อืม บ่ต้องคิด จั่งซี้แหม มี มีวิธีเดียว อืม หยุดคิด เซาคิด เฮ็ดจิตใจให้ชิลชิลสบายสบายผ่อนคลาย อืม ให้คิดซะว่านี่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมาเนาะ อีหลีเดะต้องคิดแบบนี้ อายุขนาดนี้แล้วสิเข้าห้าสิบแล้วต้องคิดให้ได้ต้องปลงให้ได้ บ่เฒ่ามื้อนี้ มื้อหน้าก็เฒ่าจั่งซี้แหม เข้าใจบ่ อืม <laughs> อาการของคนบ่อยากเฒ่า อืม แต่ว่าสั่วสิฮอดห้าสิบจากนี้ไปเนาะ สองปีนี้ก็ ก็คงจะปลงได้ คิดได้ รับได้ ยอมรับได้จั่งซี้นะ เข้าใจบ่ อืม <coughs> ว่าด้วยเรื่องของคนบ่ทันอยากเฒ่า <chuckles>